มาแล้วครับ100แมตช์นะครับนี่แล้วผมปลดแบบพรีเมียมไปแล้ว ได้หมดนี้เลยครับสวยๆ
Follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับหลังจากที่เกมเนี่ยได้มีการตัดสินใจนะครับผมปรับเพิ่มรางวัลใน Match Pass นะครับผมตรงนี้นะแบบ Value Pass นะครับผมกับแบบ Premium Pass นะครับเพิ่มค่อนข้างเยอะนะครับและมันค่อนข้างคุ้มค่าด้วยนะฮะคือของเดิมมันก็คุ้มอยู่แล้วแต่ว่าเนื่องจากว่ามันได้ทองคืนมาถ้าเกิดมันไม่ใช่ช่วงลดราคาครับมันจะมีบางช่วงที่ Match Pass ลดราคาแบบ 50% เนาะผมขอหนีนิดนึงมันก็จะได้ทองคืนมาคุ้มค่าหน่อยนะครับแต่พอ ID ไหนที่ไม่ได้ลดราคาแล้วเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีคนเปิดและโดยเฉพาะบางคนก็ดูเรื่องของนักเตะที่อยู่ในแพ็คนี้ด้วยนะครับนะมันก็เลยดูแผ่วๆลงไปนะครับไม่รู้ว่าพี่โคอาจจะมีการเก็บข้อมูลว่าเอ้ยคนปลด Match Pass น้อยลงไปหรือเปล่าหรือยังไรนะครับก็เลยตัดสินใจเพิ่มรางวัลนะฮะโดยการเพิ่มทองนะครับผมที่อยู่ใน Match Pass โดยใช้ทองปลดนะครับแบบ Value Pass กับ Premium Pass ให้นั่นเองนะครับตามที่ผมได้เคยทำคลิปไว้ในวันพฤหัสบดีไปแล้วนะครับผมว่าแบบ Value Pass นะครับผมจะได้ทองคืนมา500ทองนะครับผมโดยการเล่นทั้งหมดเนี่ย80เท่าไหร่75 แมตช์นะครับ75 แมตช์นะครับนะได้ทองรวมทั้งหมดเนี่ย500ทองนะครับและถ้าเกิดแบบ Premium Pass นะครับผมเล่นให้ครบ100 แมตช์นะครับผมก็จะได้ทองคืนมาถึง 1,000 ทองเลยนะครับผมทีนี้ถ้าเกิดว่า ID ไหนเนี่ยที่อาจจะเคยใช้สิทธิ์ลดราคา 50% ไปแล้วโดยเฉพาะ ID เก่าๆนะครับผมตรง Value Pass เนี่ยครับผมมันก็จะราคา500ทองนะครับ500ทองนี่คือราคาปกตินะครับแต่สำหรับ ID นี้ของผมเนี่ยผมเหลือ250ทองเพราะว่าผมยังไม่เคยใช้สิทธิ์ลด 50% discount นะครับผมผมก็เลยสามารถซื้อได้250ทองนะครับผมเช่นเดียวกันกับพรีเมียมนะครับถ้าเกิด ID ไหนที่เคยใช้ 50% off 50% discount ไปแล้วนะครับก็จะต้องซื้อด้วยราคา 1,000 ทองนะครับแต่ถ้าเกิด ID ไหนที่ยังไม่เคยใช้สิทธิ์อย่าง ID นี้ของผมเนี่ยก็จะเหลือ 50% อยู่ที่500ทองนะครับผมแต่ทองที่จะได้รับคืนมานะครับไม่มีลดนะหมายความว่าถ้า ID นี้ของผมเนี่ยปลด Value Pass นะครับผมโดยใช้แค่250ทองแต่ผมจะได้คืนมาทั้งหมด500ทองคิดซะว่าได้กำไร250ทองเลยนะครับไม่รวมไอเทมพวกไอเทมอัพเลเวลต่างๆนานาด้วยนะครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับเนี่ยถ้าเป็นแบบ Value Pass นะครับผมมันจะมีไอเทม Dragon Ball นะครับ Nominating Contact นะครับระดับ3ดาวเนี่ยระดับ3ดาวนะครับผมจำนวน1ชิ้นนะครับระดับ4ดาวตรงนี้นะฮะจำนวน2ชิ้นนะครับแล้วก็ระดับ5ดาวนะครับผมอีก1ชิ้นนะครับแล้วก็ไอเทมเพิ่ม EXP นะครับผมอัพเลเวลนะครับผม 142,000 EXP นะครับก็อัพได้ประมาณสัก 3-4 ตัวนะประมาณนะครับสำหรับ Value นะครับผมส่วนถ้าแบบพรีเมียมเนี่ยผมใช้แค่500ทองนะครับถ้า ID นี้นะผมจะได้คืนมาทั้งหมดเนี่ย 1,000 ทองแต่ผมต้องเล่นให้ครบ 1,000 แมตช์เอ้ย100 1,000 แมตช์ไม่ไหว100 แมตช์นะครับผมก็จะได้กำไร500ทองเลยนะครับผมแถมได้ไอเทมดราก้อนบอล3ดาว2ชิ้นนะครับผม4ดาว4ชิ้นแล้วก็5ดาวอีก2ชิ้นนะครับแต่ต้องเล่นให้ครบ100แมตช์นะครับแล้วก็ไอเทมอัพเลเวลเนี่ยถึง 320,000 EXP เลยนะครับผมก็อัพได้หลายตัวอยู่เหมือนกันนะครับโอเคถ้าเป็น ID ที่ยังได้ส่วนลด 50% แบบนี้ครับยังไงก็คุ้มอยู่แล้วนะครับแต่สำหรับ ID ไหนนะครับที่อาจจะไม่ได้ส่วนลดนะครับแต่อย่างน้อยๆเนี่ยคุณก็ได้ทองคืนมาเท่าทุนนะครับแล้วถ้าเกิดว่าในรอบต่อๆไปของ Match Pass เนี่ยมันยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับยังรางวัลเท่าเดิมแบบนี้เนี่ยก็หมายความว่าพี่โคเนี่ยครับผมเหมือนเป็นกลยุทธ์ให้เราเนี่ยมาปลด Match Pass กันเพราะยังไงคุณก็ได้ทองคืนมาทั้งหมดอยู่แล้วแต่มีเงื่อนไขคือคุณต้องเล่นให้ครบนะครับทีนี้สำหรับใครที่ใจร้อนนะครับผมอยากจะเล่นให้ครบไวๆอยากจะได้ไอเทมไวๆอยากจะได้ทองคืนมาไวๆนะครับอย่างเช่น ID นี้ของผมเนี่ยผมก็จะอยากได้กำไรของทองเนี่ยคืนมาไวๆนะครับผมก็จะได้กำไรสิ้นเนี่ย750 ทองเลยนะครับผมเนาะตอนนี้เริ่มต้นอยู่ที่ 1,797 ทองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะปลดนะฮะปลดทั้ง2อันนี้เลยนะครับผมทั้งแบบพรีเมียมแล้วก็ value นะครับผมจะได้ทั้ง2อันเลยนะฮะจะได้ไม่เสียแรงนะจะได้คุ้มค่าทีเดียวเลยนะครับและผมจะเล่นให้ครบแบบ100แมตช์โดยฉับพลันเลยนะครับผมแบบวัยรุ่นใจร้อนเลยนะครับผมทำยังไงไปดูกันครับหลายคนน่าจะทราบแล้วนะครับผมขอปลดก่อนเลยแล้วกันนะครับเราจะเล่นก่อนก็ได้หรือว่าปลดทีหลังก็ได้นะครับเล่นก่อนปลดทีหลังก็ได้นะฮะหรือว่าจะปลดไปก่อนแล้วไปเล่นทีหลังก็ได้นะครับมีค่าเท่ากันนะครับบางคนกังวลว่าเล่นไปแล้วลืมปลดเนี่ยมันจะได้ย้อนหลังหรือเปล่าได้หมดนะครับได้หมดจะปลดตอนไหนก็ได้แต่ว่าต้องทำให้เสร็จก่อนวันที่5กันยายน5ธันวาคมนะครับผมตามกำหนดด้านบนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเริ่มต้นไว้นะครับผมไม่แน่ใจว่าผมจะทำเสร็จ100แมตช์ในวันนี้เลยหรือเปล่าเพราะว่าจะต้องทำคลิปอื่นและทำงานอื่นด้วยนะครับผมก็วิธีการนะครับถ้าเกิดใครอยากจะปั๊มผมเคยทำคลิปสอนไปแล้วนะครับผมและโดยเฉพาะใครที่เล่นหลาย ID นะฮะหรืออาจจะจับคู่กับเพื่อนก็ได้นะครับผมโดยการเข้าไปเล่นที่ friend match บางคนน่าจะทราบแล้วนะครับผมแล้วก็จับคู่เลยครับผมปุ๊บนะฮะกดสร้างห้องเลยครับและเราก็เอาอีกเครื่องนึงนะครับผมอีก ID นึงนะฮะมาจับคู่เล่นแบบ friend match นะครับคุณจะจับคู่กับเพื่อนก็ได้หรือจะทำเองก็ได้นะฮะแล้วก็เอาอีกเครื่องนึงนะครับผมใส่ ID ไปครับ โอเคก็จับคู่กันแบบนี้นะครับผมID ที่ตั้งนะครับ ID ที่เป็น leader ในการตั้งห้องนะครับผมก็ต้องปรับตรงนี้นะครับผม Match Type ตรงนี้นะครับผมปรับเป็น Golden Goal ครับ <laughs> นี่ มันจะได้จบไวๆนะครับผมเสร็จปุ๊บนะครับก็จับคู่เลยครับเล่นเลยครับ ปุ๊บเข้าไปทั้ง2เครื่องนะครับถ้ามีเครื่องเดียวก็นัดกับเพื่อนก็ได้นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะปั๊ม Match Pass ทั้ง2 ID ทั้ง2เครื่องนี้นะครับผมก็อาจจะต้องทำให้มันมีผลการแข่งขันแพ้ชนะโดยไม่มีฝั่งใดฝั่งหนึ่งยอมแพ้นะครับผมโดยเราอาจจะใช้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับผมทำประตูก็ได้นะครับหรือว่าจะทำเข้าประตูตัวเองก็ได้บางคนบอกว่าพี่ถ้าจะไวสุดนะครับผมคือการกดยอมแพ้ถ้า กดยอมแพ้มันก็ได้ครับแต่ว่าเครื่องที่กดยอมแพ้ครับมันจะไม่ปลดมันจะไม่นับ Match Pass นะเดี๋ยวผมจะกดให้ดูแล้วกัน สมมุติว่าผมจะเอาเครื่อง หน้าจอนี้นะฮะกดยอมแพ้นะปึ๊บปึ๊บอ่ะกดยอมแพ้นะมันจะไวกว่าไงนี่ฮะ แต่เครื่องที่กดยอมแพ้ครับ มันจะไม่ได้แมตช์เนี่ยครับนะแต่เครื่องที่ ชนะนะครับ มันจะได้ Match Pass 1แมตช์นะครับผมนั่นคือความต่างนะครับ ก็ถ้าเกิดคุณไม่ได้เน้น ID ที่กดยอมแพ้ก็แล้วแต่นะครับผมว่าID นั้นคุณไม่เน้นนะครับผมแต่ถ้าคุณจะเน้นนะครับแบบอยากได้ Match Pass อยากได้จำนวนแมตช์ทั้ง2 ID เลยที่ทำพร้อมกันเนี่ยครับมันจะต้องมีผลแพ้ชนะโดยการไม่ได้กดยอมแพ้นะครับ จะเอาเครื่องใดเครื่องหนึ่งนะครับผมทำประตูก็ได้นะครับ หรือว่า จะทำเข้าประตูตัวเองก็ได้นะครับ แล้วแต่แบบไหนไวก็แบบนั้นนะครับผม เนาะแต่ว่าอย่ากดยอมแพ้นะฮะอันนี้คือเราทำประตูนะ จะทำประตูด้วยตัวเองก็ได้นะครับ หรือว่าจะ เลี้ยงเข้าประตูหรือว่าทำเข้าประตูตัวเองก็ได้นะแล้วแต่ถนัดนะครับอันไหนไวก็ไปแบบนั้นนะครับ มันก็จะจบ1แมตช์นะครับ ถ้าเป็นกรณีแบบนี้นะครับ เราจะได้จำนวน pass ทั้ง 2 เครื่องนะครับผมนี่เครื่องนี้ก็ได้นะครับ เครื่องแพ้ก็ได้เครื่องชนะก็ได้เหมือนกันนะครับผมอ่ะถ้าเป็นแบบที่2นี่มันจะดีกว่าสำหรับผมเองนะครับ ก็นั่งกดไปฮะ เดี๋ยวผมจะนั่งเล่นแบบนี้นะครับผมให้ครบ100แมตช์นะครับ ไม่รู้ว่าจะครบวันนี้หรือพรุ่งนี้นะ เพราะว่าจะต้องทำงานอื่นไปด้วยนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาต่อคลิปกันอีกทีนึงนะครับอ่ะผมขอปั๊มต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับทำงานไปปั๊มไปแล้วกัน2แมตช์แล้ว อ่ะเดี๋ยวแบบพรีเมียม500ทองนะครับผมจะปลดไว้เลยแล้วกันปึ๊บ500ทองที่ส่งคุณค่าเรียบร้อยครับผมได้ชูแอมเมนี่ด้วยนะฮะชูแอมเมนี่เดี๋ยวผมจะทำเป็นแนวทางการอัพนะครับแล้วก็วิเคราะห์จุดเด่นจุดด้อยในช่องบอมสกี้รีวิวนะครับผมน่าสนใจมากๆนะครับอย่าลืมไปรับชมด้วยนะครับ
Day 2, Day 3, Day 4.
กลับมาแล้วครับพฤหัสศุกร์เสาร์และวันนี้วันอาทิตย์นะครับ4วันนะครับจริงๆผมเสร็จตั้งแต่วันเสาร์แล้วเนาะเมื่อวานนะครับแต่ก็ทำคลิปอื่นไปนะครับผมมาดูกันฮะผลลัพธ์นะครับครบแล้ว100แมตช์ที่ส่งคุณค่ากว่าจะได้มาเลือดตาแทบกระเด็นมาแล้วครับ100แมตช์นะครับนี่แล้วผมปลดแบบพรีเมียมไปแล้ว500ทองเนาะนี่ครับเวลาเราเล่นจบ1แมตช์มันจะได้ทองเลยเนาะแล้วมันก็จะอยู่ในกล่องจดหมายเลยนะครับผมนะครับอ่ะให้ดูในกล่องจดหมายเนาะนี่ครับ100ทองแมตช์สุดท้ายนะครับ100ทอง100แมตช์นะครับผมแล้วก็ Match Pass นี่100มันรวมกันเลยเหรอเฮ้ยทำไมมันรวมกันเลยอ๋อท้ายๆมันจะเป็นรางวัล100แมตช์100ทองนะครับ50ทอง50ทองนะครับแรกๆมันจะ20ทองนะครับคือหมายความว่าพี่โคก็คือถ้าเอาจะเอาคุ้มอ่ะคุณต้องเล่นให้ครบนะครับอ่ะผมเล่นครบแล้วนะครับ100แมตช์กดรับเลยปึ๊บโอ้ย 2,167 ทองนะครับผมแล้วก็ยังไม่ได้ปลดอีกแบบ value ก็ยังไม่ได้ปลดนะครับแน่นอนฮะเล่นมาจนถึง100แมตช์แบบนี้ก็ต้องปลดแล้วครับอีก250ทองนะครับเราได้คืนมา500ทองนะครับกดปลดเลยเนี่ยจะปลดทีหลังก็ได้หรือจะปลดก่อนก็ได้นะครับไปเลยป้าบเข้าไปโอเค ป้าบเข้าไปป้าบเข้าไปป้าบเข้าไปปุ๊บได้ตาวเล่ด้วยนะครับผมแล้วก็รวมมาเป็นยอดเดียวเลยครับ500ทองที่ส่งคุณค่าป้าบเข้าไปโอเคสวยๆครับแล้วก็ item up level เพียบเลยได้หมดนี้เลยครับสวย 50 ทอง 50 ทอง 50 ทองรวมแล้ว 1,500 ทองจากการลงทุนไปทั้งหมด 750 ทองนะฮะได้กำไรครึ่งๆสำหรับ ID ที่ยังไม่เคยปลดเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็น Match Pass รอบต่อไปนะครับก็มีคนสงสัยอยู่นะครับว่าพี่มันจะเป็นแบบนี้เสมอไปหรือเปล่าฮะเดือนนี้ผมจะเก็บทองไม่ครบกลัว Match Pass มันจะหมดเวลาก่อนนะครับผมถ้าจากที่ประกาศนะครับนี่นะจากประกาศนี้นะครับผมที่บอกว่าทองจะรางวัลทองใน Match Pass จะได้รับอัตราที่มากขึ้นเนี่ยผมไล่อ่านดูแล้วนะครับไม่ได้มีกำหนดเวลานะครับปกติถ้ามันเป็นแบบช่วงๆแบบ50% discount อะไรพวกนี้นะครับมันก็จะมีบอกเวลาว่าตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ period ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับผมแต่ตรงเนี้ยไม่ได้บอกกำหนดวันที่นะครับผมก็ทึกทักคาดไปว่าเข้าใจกันตรงกันนะครับว่ามันจะมีอยู่เสมอไปนะครับถ้าไม่ได้มีกำหนดเวลาบอกแบบนี้นะครับเราเข้าใจแบบนั้นนะแต่มันก็ไม่ได้มีข้อความว่าจะเป็นแบบนี้ทุกรอบนะครับเพียงแต่ว่ามันไม่มีกำหนดเวลาบอกนะครับก็ไม่ได้มีกำหนดเวลาบอกนะครับผมเมื่อกี้กดปลดไปอีก250นะครับเราก็จะได้คืนมาอีก500ทองนะครับปั๊บเข้าไป นี่ได้เตาเล่ด้วยนะครับผมปึ๊บเอาไปไหนแล้วล่ะอ๋อมันรับมาแล้วเมื่อกี้นี้ รับตอนปลดมาแล้วนะครับผมกลายเป็นว่าตอนนี้นะครับผมมีอยู่ 2,577 ทองนะครับจากวันเริ่มต้นเนี่ยที่มีอยู่ 1,797 ทองเนาะก็ได้กำไรมา 1,500 ทองถูกไหมใช่ป่าวะเอ้ยกำไรมา750 ทองดิ750 ทองนะครับผมก็มีอยู่ 2,500 ทองแล้วนะครับโอเคในเมื่อเราได้ทองมาแล้วนะครับเราเอาไปละลายเล่นดีกว่านะฮะเปิดแพ็กเจ <laughs> หยอกล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นแม่คิดว่าผมจะเปิดจริงหรือไม่หรอกไม่หรอกไม่หรอกเก็บทองไว้เปิดแพ็คตัวดีๆครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมใครขยันก็จัดไปฮะใครไม่ค่อยมีเวลาหรือว่าคิดว่าอาจจะเก็บไม่ครบนะครับผมก็ยังไม่ต้องปลดก็ได้นะครับคือคุณเล่นไปก่อนเรื่อยๆก็ได้นะครับแล้วไปปลดวันท้ายก็ได้ยังไม่ต้องรีบกดนะถ้าเกิดคุณกดไปแล้วเนี่ยเหมือนมันบังคับให้คุณต้องเล่นให้ครบอะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะว่างเล่นครบขนาดไหนตอนไหนยังไงนะครับคุณก็ ไปดูวันท้ายๆก็ได้นะครับว่าณตอนนั้นเนี่ยเราเล่นไปถึงกี่แมตช์แล้วนะครับและเราจะไปถึง100แมตช์หรือเปล่านะครับเพราะบางทีเราไม่ต้องมานั่งปั๊มแบบผมก็ได้นะคือคุณก็เล่นอีเวนต์อื่นๆไปมันก็นับเหมือนกันนะครับไม่จำเป็นต้องมาเร่งอะไรแบบผมหรอกแต่ผมอยากจะได้เลยนะครับผมก็กดเล่นเลยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 bomzaghi review นะครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep.